สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ธัญญาจะมาให้ความรู้เรื่อง เห็ด Brun Kam-Fluesvamp นะคะ เห็ดตัวนี้ภาษาไทยเรียกว่าเห็ดไส้เดือนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ พี่ย่ามาตั้งชื่อเขาว่าเห็ดระโงกฝรั่งอะนะคะ เห็ดตัวนี้จะมีลักษณะ ขาสูงยาว หมวกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ความโค้งของหมวกลงมาข้างใต้สีจะเบาบาง หมายถึงว่าสีจะไม่ชัดเจน แต่ข้างบนสีจะน้ำตาลเข้ม ขาเขาจะกลวง ใต้กลีบหมวกจะเป็นลักษณะของกลีบหมวกคล้ายๆเห็ดระโงก ก็คือเป็นกลีบหมวกซ้อนๆซ้อนๆกันหลายกลีบ รสชาติของเขาจะเบาบาง เห็ดชนิดนี้จะมีความกว้างของเห็ดประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เขาจะมีถุงเท้าที่ตรงโคนขาเขาอะนะคะ จะมีถุงเท้าอยู่ เห็ดชนิดนี้ไม่มีวงแหวน สังเกตง่ายๆ คือเปราะบางมากๆค่ะ แล้วก็จะมีตรงช่วงขาจะมีลายๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ สังเกตได้ง่ายค่ะ ส่วนคู่เหมือนของเขานั้นมาชมกันเลยค่ะ นี่คือคู่เหมือนของเขา ลักษณะของขาจะลักษณะคล้ายๆกันเลย คือกลวง ยาว เรียว แต่ขาของตัวเนี้ย คู่เหมือนเนี่ย จะเป็นลักษณะขาที่แบบว่า ผอม สูง ความหมวกก็จะต่างตรงสีค่ะ สังเกตง่ายๆ สีเขาจะสีของตัวปลอมเนี่ยคือจะขาว ออกนวลๆ แต่สีของของจริง อย่างที่พี่ย่าโชว์ให้ดูนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ กรอบของหมวกเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนลงมา ขาจะกลวง ไม่มีวงแหวนนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ รสชาติจะอ่อนมากๆ เกิดใต้ต้นไม้ผลัดใบค่ะ ในป่าที่มีความเป็นหญ้า เป็นความที่มีสารอาหารอยู่นะคะ เขาชอบเกิดในที่ที่มีสารอาหารอยู่นะคะ แต่ พื้นที่ที่โล่งที่โปร่ง ที่เห็ด ค้ายูแหดหรือเห็ดผึ้งหวานเกิดขึ้นตัวนั้นน่ะ เขาก็จะไปเกิดแซมบ้างเป็นบางครั้ง จะเกิดในฤดูร้อนคือฤดูนี้แหละค่ะ ส่วนฤดูเห็ดผึ้งหวานที่แท้จริงออกมานั้น เขาจะไม่มีแล้วนะคะ เขาจะหายไปกับฤดูร้อนค่ะ จะเกิดประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะเพื่อนๆนะคะ สิงหาต้นสิงหาก็จะมีประปรายค่ะ เห็ดตัวนี้เอามาซุปอร่อยมาก รสชาติดีค่ะ แต่ว่ารสชาติก็จะอ่อนๆนะคะ เหมือนเห็ดทั่วๆไป กลิ่นก็บางมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะ เวลาเราไปเก็บเราจะสังเกตง่ายระหว่างตัวจริงกับตัวปลอมนะคะ ตัวจริงก็คือที่พี่ย่าถืออยู่เนี่ยของจริงเลยค่ะ นี่คือดอกจริง ถ้าคนที่คุ้นเคยกับลักษณะเห็ดจะรู้ว่าอันนี้คือของจริง แต่ถ้าคนที่ไม่คุ้นเคย อย่าเก็บเลยค่ะ พี่ย่าขอร้อง เพราะว่าเห็ดทุกชนิดเห็ดทุกอย่างเขาจะมีคู่เหมือนที่มันอันตรายค่ะ หนึ่งคือมีพิษสะสม แล้วมันจะไปสะสมเอาไว้ในตับนะคะ สองคือมีพิษออกมาเลย เห็ดตัวนี้ไม่มีพิษสะสมค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะต้องเอาไปทำให้สุกก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเก็บเห็ดมือใหม่หัดขับ พยายามระมัดระวังในการเก็บนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เนาะ เห็ดตัวไหนที่เราไม่รู้จักก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเลยค่ะ แต่ตัวนี้ที่พี่ย่าเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก คือเพราะว่าพี่ย่าต้องการเห็นเพื่อนๆทุกคนที่เข้าป่าเก็บเห็ดรักในการเก็บเห็ดรักในการเข้าป่า จะได้มีความปลอดภัยในชีวิตของเราด้วยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเรามาแกงให้เพื่อนๆ เพื่อนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เงี้ยมากินแกงของเราเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยนะ ให้เขารู้ว่าเนี่ยเรารู้จักเห็ดที่แท้จริงนะ นั่นล่ะค่ะ ก็เอาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆให้ได้รู้จักนะคะ ไม่ได้มาอวดโอ้อะไรนะคะ เพียงแค่ว่า คือเรารู้มาจากคุณครูผู้เชี่ยวชาญทาง ชีววิทยาหรือทาง ด้านเกษตรวิทยาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ก็คุณครูเขาสอนมาแล้วก็มาบอกต่อนะคะ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้เรียนรู้จากจากเห็ดกันค่ะ มาดูตัวปลอมอีกรอบนึงค่ะ ของปลอมของเลียนแบบคู่เหมือนนะคะ นี่เลยเพื่อนๆ สังเกตไหมว่าขา ยาว ข้างบนขาว ข้างล่างน้ำตาล นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับคล้ายมากเลยใช่ไหมจ๊ะ คล้ายมากเลย ถ้าไม่มั่นใจอย่าเก็บค่ะ คล้ายกันมากๆ ดูให้ดีๆนะคะ แต่พอดูเข้าจริงๆ จะมีความต่างอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความหมวก ความขา ใต้กลีบ ต่างกันชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างพี่ย่านี้จะดูออกทันที แต่น้องๆจะดูไม่ออก อันนี้มันต้องเป็นเห็ดไส้เดือนแน่ๆเลย ของจริงแง่ๆเลย แต่จริงๆแล้วดูใต้ดอก ดูใต้ดอกแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ตัวนี้ก็ของปลอมนะ ของไม่จริง ของไม่จริงมันก็ไม่สั่นไม่ไหว <laughs> นี่คือของปลอมนะคะเพื่อน ดูให้ดีๆค่ะ สังเกตที่หมวกที่ขา ขายาว ขาจะไม่มีขนติดนะคะ แล้วใต้กลีบ ใต้กลีบจะห่างกันเล็กน้อย จะไม่กลีบชัดเจน ความสีแตกต่างชัดเจน อันนี้จะเป็นสี ออกขาวเหลืองนะคะ แบบนวลๆไข่ๆ แต่ของจริงนี่จะออกน้ำตาล แล้วก็รอบวงกลมของเขาจะเป็นสีออกเหลือง เหลืองไข่ไก่นิดหน่อยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนเห็ดละโงกเลยใช่ไหมจ๊ะ นั่นแหละค่ะ ต้องระมัดระวังในการเก็บ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่นะคะ มันติดมาในวิดีโอค่ะ <laughs> ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ย่าด้วยนะคะ แล้วจะพยายามทำคลิปดีๆ ให้ความรู้เรื่องเห็ด กับเพื่อนๆต่อไปค่ะ กดไลค์ให้พี่ย่าด้วย สวัสดีค่ะ